สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมเอก 59 Auto แน่นอนครับ เจอกับผมเนี่ยก็จะมีรถสวยๆ มาฝากแน่นอนสำหรับโชว์รูมของเรานะครับ เป็นโชว์รูมจำหน่ายรถมือสอง รถดีมีคุณภาพที่สำคัญครับ ราคาไม่แพงต้องที่นี่ครับ 59 Auto Car Gallery นะครับ วันนี้พามาอยู่กับเจ้า BMW X6 ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดห้า เครื่องยนต์เบนซินท็อปสุดของรุ่นนะครับ X-Drive ตัวนี้เป็นปี สองพันเก้า รถสวยๆ แบบนี้ราคาไม่แพง แถมตัวนี้มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง LUMMA เต็มๆ ล้อแม็กก็สวย ชุดแต่งก็งาม ราคาก็ไม่แพง ถ้าสนใจยังไงนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวภายนอกภายในสำหรับเจ้าคันนี้ว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ตามผมมาครับ ตามผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ BMW X6 ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวชุดแต่ง LUMMA นะครับดูสปอร์ตมากๆ เราไล่มาตั้งแต่ตัวฝากระโปรงที่มีสกู๊ปดักลมนะครับดีไซน์มาสอดรับกับตัวไตคู่ด้านหน้า แล้วก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับตระกูล M นะครับก็ต้องมีขีด สาม ขีด สาม สี สีฟ้าน้ำเงินแดงมาให้นะครับสำหรับตัวไฟหน้าของเขาก็เป็นแบบ bi-xenon นะครับมีเลนส์โปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟวงแหวนมาให้ มาพร้อมกับตัวที่ฉีดน้ำในส่วนของตัวไฟหน้านะครับดีไซน์ในส่วนของตัวชุดกันชนนะครับดีไซน์มาลงตัวมากๆในส่วนของตัวชุดแต่งชุดนี้นะครับสอดรับแล้วก็ดูเป็นสปอร์ตมากๆไหลไปจนถึงในส่วนตัวด้านข้างแล้วเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันหน่อยว่าสวยมากน้อยแค่ไหนครับ เราไล่มาดูในส่วนตัวด้านข้างกันหน่อยนะครับแน่นอนเจ้าตัวนี้นะมาในสไตล์ของ เอส ยู วี แบบคูเป้นะครับเพราะฉะนั้นตัวหลังคาตั้งแต่เสา pillar B ไล่ไปถึงเสา pillar C เนี่ยจะลาดต่ำมากกว่ารถรุ่นทั่วไปนะครับซึ่งแน่นอนตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งเลยมากับชุดแต่ง LUMMA นะไล่มาตั้งแต่ตัวกันชนหน้านะครับโป่งซุ้มล้อนะครับตัวชุดสเกิร์ตไล่ไปจนถึงในส่วนตัวด้านหลังนะครับสำหรับตัวล้อแม็กของเขาก็เป็นล้อแม็ก LUMMA ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วลายดุดันมากๆมาพร้อมกับตัวชุดยาง Pirelli นะครับปี สองพันสิบเก้า ใช้กันได้อีกยาวๆนะครับในส่วนของตัวด้านข้างของเขาดูเป็นสปอร์ตมากๆนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้นะครับ ผ่านการเคลือบแก้วมาของ CTS นะครับ อายุ เจ็ด ปีนะครับ ยังเหลืออีก สี่ ปีใช้กันแบบยาวๆเลย ตามผมมาดูในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ซึ่งแน่นอนเจ้า BMW X6 ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง LUMMA ที่เขาออกแบบมาค่อนข้างจะสปอร์ตมากๆ ไล่มาตั้งแต่ด้านหน้ามาแล้วด้านข้างมาแล้ว ดูในส่วนของตัวด้านหลังกันต่อยนะครับ ก็ออกแบบมาสวยมากๆตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวผมไล่ให้ดูในส่วนของตัวออปชันว่ามีอะไรบ้างในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ไล่มาตั้งแต่หลังคาที่เขามีตัวซันรูฟมาให้นะครับ แล้วก็มีเสาอากาศที่เป็นแบบ shark fin นะครับ กระจกด้านหลังนะครับที่มีไล่ฝ้าในตัวพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้นะครับ แล้วก็แน่นอนเขาติดตัวนี้มาให้ด้วยตัว ducktail ชิ้นเล็กๆ เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากๆนะครับ ตัวไฟท้ายของเขาเป็นแบบ multi reflector ขนาดไหนออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆสำหรับ BMW X6 นะครับ แน่นอนตัวนี้เป็นในสไตล์ของตัว เอส ยู วี Sport Coupe นะครับ หลังคาด้านท้ายก็จะลาดลงมารับกับตัวฝาหลังนะครับ ซึ่งฝาหลังของเขาเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แต่ก่อนอื่นผมให้ดูในส่วนของตัวชุดแต่งนิดนึงนะครับ ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างดุดันมาพร้อมกับตัวท่อคู่ที่ออกสองฝั่งดุดันมากๆครับ เปิดฝาท้ายขึ้นมาซึ่งใช้งานด้วยระบบไฟฟ้านะครับปุ๊บเราก็เจอกับพื้นที่ในการใส่สัมภาระขนาดใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ตัวเบาะหลังของเขาเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างหลากหลาย สามารถพับแยก สี่สิบ หกสิบ นะครับ เพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ มีม่านมาตามมาให้นะครับ เมื่อเราเปิดฝาท้ายขึ้นมาเราก็เจอกับตัวชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินในกรณีที่ยางแตกตัวนี้เราไม่ได้มีตัวชุดยางอะไหล่มาให้ น่าสนใจไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันต่อว่าตัวนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ ตามผมมาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารสำหรับเจ้า X6 คันนี้นะครับ โทนภายในของเขาเนี่ยก็เป็นโทนสีดำนะครับในส่วนของแผงประตูข้างกับตัวเบาะตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลแดง ตัวนี้จะเป็นหนังเนวาด้านะครับ ผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะครับ สภาพโดยรวมก็สวยงามนะครับ พร้อมใช้งานหนังไม่มีฉีกไม่มีขาด ไม่มีแตกลายงานะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างจากการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับ มาดูในส่วนของตัวฟังก์ชันของเขาดีกว่าว่าในส่วนของคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ผมไล่มาตั้งแต่ตัวกุญแจเป็นแบบ push start นะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังนะครับ ขนาดกำลังพอดีมือเลยนะครับ เป็นแบบสามก้านนะครับ multifunction สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยหรือว่ามี paddle shift นั่นเองนะครับตัวเกียร์ paddle shift ของเขาอาจจะใช้งานยากนิดนึงสำหรับผู้ใช้งานใหม่ๆนะครับของเขาเนี่ยแบ่งเป็นซ้ายขวาบวกลบนะครับ แยกจากกันตัวมาตรวัดของเขาเป็นแบบวงกลมสองวงนะครับ แยกซ้ายขวาเป็นแบบอนาล็อก ตรงกลางมีจอดิจิตอลนะครับ แสดงค่าการใช้งานต่างๆนะครับ ไล่มาดูในส่วนของตัวเบาะนะครับ นิดนึงเบาะของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ถึง สิบหก ทิศทางเลยนะครับ แล้วก็สามารถเมมได้อีก สองตำแหน่งในส่วนของผู้ขับขี่มีตัวรองเสริมมาให้นะครับ ก็ใช้งานสะดวกสบายในส่วนของตัวเบาะครับ ตัวแผงคอนโซลนะครับของเขาเป็นสีดำแต่ว่าตรงกลางเนี่ยพาดผ่านด้วยลายไม้วอลนัทแล้วก็ตัว trim ต่างๆเป็นสีเงินนะครับออกแบบมาค่อนข้างจะดูหรูหรามากๆในส่วนของตัวหน้าจอนะครับตัวจอตัวนี้เป็นจอ display ขนาด หกจุดห้า นิ้วเป็นจอสีสีเนาะนะครับ สั่งการผ่านตัว iDriver ตัวนี้เป็น Gen สอง ของ BMW ของเขาเลยนะครับไล่ลงมาในส่วนของตัว แอร์ นะครับเป็น แอร์ แบบดิจิตอลตัวนี้แบ่งสองโซนนะครับ Dual Zone นี่เองแต่ว่าก็มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ตัวนี้เป็นของ BMW Professional นะครับด้านล่างตัวนี้ก็ เป็นที่อยู่ในส่วนของช่องเก็บของนะครับแล้วก็วางแก้วน้ำเมื่อเราเปิดตัว ช่องเก็บของขึ้นไปนะครับของเขาใส่ใจในรายละเอียดแผงด้านข้างตัวนี้ยังบุหนังมาให้ด้วยนะครับวัสดุก็นิ่มๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงคอนโซลกลางตรงนี้นะครับเป็นที่อยู่ในส่วนของตัว Center Command นะครับสามารถสั่งงานตัวหน้าจอ display ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับมาพร้อมกับชุดเกียร์ที่เป็นแบบอัตโนมัติด้ามเกียร์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับ BMW ของเขาอยู่แล้วนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเบรกมือที่เป็นแบบไฟฟ้าแล้วก็เป็น Auto H หรือว่าตัวเบรกโฮนั่นเองนะครับ สภาพภายในเนี่ยของเขาเนี่ยค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับแล้วก็ที่ลืมไปไม่ได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้มีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับเปิดปิดสั่งงานด้วยด้วยไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ภายในต่างๆเนี่ยของเขาเนี่ยก็ให้มาครบครันแล้วก็ทุกชิ้นนะครับพร้อมใช้งานสมบูรณ์แผงคอนโซลหน้าไม่มีแตกไม่มีหักแน่นอนครับ ตามผมมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับภายนอกสวยแล้วเนี่ยห้องเครื่องของเขาก็สวยเหมือนกันและที่สำคัญเจ้าของเดิมเนี่ยไปจูนแรงม้าเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะอยู่ในอนุกรมเครื่อง เอ็น หกสิบสาม ของตระกูล BMW นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่จุดสี่ ลิตรให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้านะครับเดิมๆเลยนะมาพร้อมกับชุดเกียร์อัตโนมัติของ BMW สภาพเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับแล้วก็ได้ตัวถังแบบสวยๆขนาดใหญ่มาแล้วนะครับได้เครื่องยนต์ดีๆแบบนี้ขับขี่สนุกสนานแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า BMW X หก คันนี้น่าสนใจใช่ไหมครับ ถ้าสนใจนะโทรเข้ามาติดต่อได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ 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 สอง หก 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 ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีพนักงานขายรอคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับสำหรับ BMW X หก ตัวนี้เป็นตัว สาม จุดห้า ท็อปสุดนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงนัดหมายเข้ามาทดลองขับได้นะครับสำหรับโชว์รูม ห้าสิบเก้า Auto Car Gallery ของเรานะตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ใกล้ๆกับตลาดปฐวิกรณ์เปิดกันทุกวันครับที่นี่เราเปิดกันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นอีก สอง ช่องทางที่ผมฝากไว้หน่อยนะครับ ห้าสิบเก้า Auto Car Gallery หน้าเพจ Facebook กดติดตามนะครับไว้ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง YouTube นะครับ ห้าสิบเก้า Auto Channel กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ จะมีรถสวยๆมานำเสนอ ฝากไว้หนึ่งคันสำหรับสุดยอดซุปเปอร์ เอส ยู วี คันนี้นะครับ สปอร์ตแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆ